นี่ชั้นอะไร
ชั้นสอง
แล้วอยู่ไหน
วันนี้ มาทำอะไร
ในสตูดิโออยู่ไหนอะ
วันนี้มาทำอะไร
อ๋อนั่นไงนั่นไงอยู่วงนู้นอยู่วงนู้นไม่ใช่วงนี้มานี่ฉันก็ว่าไม่ได้อยู่ตรงลิฟต์แก้ว อยากมาทำอะไร เอ้ยไม่ใช่ อยากรู้ว่ามาทำอะไรก็รอดูต่อไปนะคะ นู้นอยู่นู้นมาแล้ว
นี่แต่ชุดคู่ครับ
ค่ะใส่ชุดคู่ไปทำอะไรคะ
มากินชานม
อารมณ์ก็คู่กันชนแก้ว ตอนแรกเธอบอกเธอจะพาเขามาร้านทำผม ก็เลยทำผมตรงนี้ออกจากบ้านมาหัวหลิมมากเลย
เดินนะกล้องสั่นมากเลย
อืม
ไปแล้วครับ อะไรครับ
ตามล่าหามาจนได้
ตามล่ามาหาอะไร
นี่ ตอนแรกอะคิดว่าแบบเออเดี๋ยวรอซาก่อน รอคนไม่ค่อยพูดถึงและเดี๋ยวค่อยไปซื้อ คิดว่าจะหาเครื่องได้ง่ายขึ้น
ลูกค้าคะฟิล์มหนูบอกราคาผิดไป 459 บาท
ถูกลงเนี้ย
อ่า แพงกว่าเดิม
ตีเข้าไปว่าเดิม 59 บาท
ได้ครับ
ยอดทั้งหมดอยู่ที่ 5,558 บาท
โอเคค่ะ
ชำระเป็นเงินสด
เดี๋ยวนะ
นะคะใช่
โอ้คุณแม่หูเลยครึ่งแสนคุณแม่
มาอีกเครื่องนึงไหม
ไม่เอาไม่เอา
คุณแม่เอาด้วยไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวหนูแถมถุงใส่ไปให้
ใส่ถุงใส่
ใช้ของแพงเสียดาย
ที่เขาเป็นคนตลก เรามาได้ที่
เจมาก
เจมาร์ทอีกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ตอนของเธอเอ้ยที่
เจอแล้ว
ของตัวเองของตัวเอง
เอ้ยของเขา ตอนนั้นตอนไม้ซื้อ 15 Pro Max ตอนนั้นเมื่อปีสองปีที่แล้วนะคะตอนที่บูมบูมอย่างนี้ก็เจมาร์ทเหมือน
ก็ได้เจมา สองปี
อันนี้เดี๋ยวรบกวนขอเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรค่ะของใครก็ได้ใช้ของบริษัท
กัน โอเคค่ะเอ่อหนูขอใบกำกับภาษีได้ไหมคะ
ของบริษัทได้ไหมครับ
อ่านามบุคคลไหมหรือว่าบริษัท
นิติบริษัท
นิติครับ
นั้น
ได้ไหม
ไม่ต้องเขียน ขอที่อยู่
โอเคถ่ายเลย โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายที่อยู่เนาะ
ได้ สักครู่นะคะ
โอเค ต่อครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ไม้ได้ก็คือ น้องส้มนั่นเอง
สีอะไร
สีนี้เลย
ไม่นั่งนี่เลย
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วเราทำ
นี่นะคะ เราใช้สีส้มนะคะ
มาแล้ว
ตอนแรกว่าจะเอาสีน้ำเงินนะคะแต่ว่าลองดูสีมงคลแล้ว
อ่า ได้ได้
ก็เลยสรุปว่าเอาสีส้ม เพราะมันจะเสริมทั้งการงานการเงินความรักค้าขาย
ขอเงินก่อน แบตหมุนได้คุณแม่เดี๋ยวส่วนต่างนี่
ความโชคดี ความปังนะคะสำหรับของของมายเอง เพราะฉะนั้นมายก็เลยเอาสีส้มนะคะ ทุกคนแต่จริงๆ ตอนแรกใจอยากได้สีน้ำเงินมาก แต่ก็ไม่เลยค่ะเอาสีส้มก็ได้ไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเรากัน
ป่ะพี่เขาให้แกะ
อ๋อ นี่ไง พี่เขามาแล้ว
มาแล้ว
เข้ามาแล้วเดี๋ยวนี้
ผมขอถ่ายคลิปด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอชำระเงินก่อนนะคะเพราะว่า
อ๋อชำระ
โอเค
อันนี้ต้อง
เงินก่อน
ได้ค่ะ
อันนี้ก่อน
ได้ค่ะ
เอามาม้าจ่ายดีครับม้า
เอามาใจดิ
เท่าไหร่
มาไม่มีเงินใน
เอาสร้อยออกมา มีสร้อยกี่เส้นเอาออกมา
เอาเอาเอาสมุด
เฮ้ยไม่ใส่อะไรมาเลยวันนี้
ไม่ใส่อะไรมาเลยทองเทิงไม่ใส่เลย
เฮ้ย
รู้ไงรู้ไง
เฮ้ย รู้เหรอว่าจะมาซื้อโทรศัพท์อ่ะ
เราต้องเก็บไว้มีอย่างมิดชิดค่ะ
ไม่ใส่อะไรมาเลย
ห้ามไม่ให้ใครรู้ใครเห็น
ตลกมากแต่เราก็ไม่ได้ใส่อะไรมาเลยนี่ไง มีอยู่อันเดียว
มันไม่พอหรอกวงเนี้ย
ใครรู้
เดี๋ยวนะ
เป็นสแกนหรือว่าเงินสดค่ะ
สแกนจ่ายครับ
เป็นสแกนจ่ายใช่ทั้งหมด
สแกนออกเราสแกนหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยจ้ะ
ห้าศูนย์ห้า
ห้าห้าแปด
โอ้เลขหมดเลขเดียวกับทะเบียนรถหนูเลยนะเนี่ย
พี่
เอาไหมป้าจะเอาอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย มาต้องสนับสนุนไง
เอา
ถ่ายรูปสวยๆก็ป้าทั้งนั้น
บาบาชอบชอบสีนี้แบบเดียว สีอย่างนี้ไม่ไหว มันแพงเกิน
เดี๋ยววันหลังให้ป้าคิดเงินไง รูปใบละร้อย
ไม่ได้
นี่ทุกคนเงินมันออกกระเป๋าเรานี่มันรวดเร็วทันใจมากแค่สแกนหน้านะคะ
แกะได้เลยจ้ะ
แกะได้เลย ทุกคนเราจะแกะแล้ว
น้องส้ม
และแกะเองแล้วมันไม่สวยก็คือโทษตัวเองนะเนี่ย เรียบร้อย
เป็นเครื่องใหม่เลยค่ะลูกค้าใช่
โอ้ตันตาน
เต้นเต้ น
แต่ด้วยด้วยกล่องเขาถ้าเป็นแบบว่ารักโลกครับ สามารถฉีกแล้วก็คือแกะได้เลย
อ๋อ เราไม่ได้ฉีกข้างล่าง
เอาไม่ต้องฉีกหรอก
โง่อีกละ
ดึงเอาเครื่อง
มันเอา
ตั้งเลย
มาหมดเลย
ไม่ออกเอาอย่างนี้ไปเลยเนาะ
ก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวตอนขายจะได้ราคาแพงไง
โอ้โหอันนี้เราต้องแกะด้วยไหมคะ
นี่
ลูกค้าเช็ค body เครื่องแล้วก็แกะดูเลยค่ะว่าหน้าจอไม่แตก
อ๋อ โอเคค่ะ ทุกคนเช็คไปด้วยกัน
เอาได้แตกแตกในมือลูกค้า
เช็คกล้อง
แต่มีประกันอยู่
อ่ามีเปิดแฟลชด้วยฮะเลนส์กล้องชัด
ใช
สว่ย ไม่มีรอย
อืม อันนี้เช็ดได้นี่รอยเช็ดเฉย
อ่า
ๆ อ่ะ เดี๋ยวเราดึงอันนี้ออกก่อน นี่นะครับ
เปิดเครื่องเลยครับ
สวยมาก
เปิดเครื่องเลยครับ
อันนี้เราต้องเปิดเครื่องเลยเนาะ
เปิดได้เลยจ้ะ
อ๋อแล้วเปิดได้เลยแล้วของเก่ามามีที่เซฟไว้อ่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายโอนไปครับ
หนูว่าหนู
แล้วโอนถ่ายข้อมูลให้
ใช่ก็ถ่ายโอนไป
จะเอาไหมหรือเองจะให้เขาใช้ก่อนอ่ะ
ฮะ
เองจะให้เขาก่อนหรือเองจะ
เขากำลังคิดอยู่ว่า เขากำลังคิดอยู่ว่า เธอเอาเครื่องนี้ไปใช้เลย <laughs> แล้วเดี๋ยวเขาจะใช้เครื่องนี้เอง
แรงมาก
ถ้าโอนถ่ายข้อมูลจะใช้เวลาราวๆประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
เดี๋ยวไป
เพราะ
อืม
ทำเองก็ได้
ว่า
น่าจะไปทำที่บ้านก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องอัปเดตตัวเครื่องใหม่ก่อน
อืม
แต่เผื่อลูกค้ามี iCloud อยู่ค่ะ แนะนำถ้าอยากให้ง่ายเลยอะลูกค้าโยนทุกอย่างเข้าใน iCloud เวลาเราซื้อไว้อะค่ะ โยนทุกอย่างเข้า iCloud แล้วก็เอาไปใส่เครื่องใหม่มันจะมาง่ายที่สุดใช่แอปพลิเคชันเราไปกดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งได้ใช่
อืม มันจะมาง่ายกว่า มันเร็วกว่า เองก็ได้ อ๋อ
อืม
แต่ก็สวยอยู่นะ
อืม
สีมันอะ
ตอนหนูซื้ออะหนูก็ชั่งใจอยู่ ถ้าไม่มีสีขาวอะส้มหรือ blue ก็ได้ แต่ขอ blue ดีกว่า
อืม
ดีกว่าส้ม
โหแต่เราไม่ถูกโฉลกหรอ
แต่แต่หนูไม่ถูกโฉลกกับสีส้ม แต่สี blue ก็ได้
เห็นไหมทุกคนทุกวันนี้นะคะ ใครจะซื้อโทรศัพท์อ่ะเขาดูสีมงคลกันทั้งนั้น
ดูใช่ดูจาก ดูดวงพื้นดวง
<laughs> หนูก็เหมือนกันเมื่อกี้นี่หนูก็ search เลย อ๋อโอเค เอ้าแล้วประเทศไทยเราอยู่ไหนอะ
อยู่ด้านบน จะอยู่บนบน
อ๋อ ไทยอยู่แล้ว
เดี๋ยวหันหน้ามาสิเอายัง
มันโคตรรั่วเลย
เออ
เออ
โอเค
แม่เอาอีกเครื่องหนึง
พี่ก็ขายเก่งมาก
แม่เนี่ยไม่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 ค่อย
มันไม่ค่อยเก่ง
ลง
iOS
ได้แบบไม่ค่อยเก่งจะจะถนัดแค่ดูดูเรื่องการอะไรนิดหน่อย
นี่นะคะเรากำลังจะ
TikTok Facebook
เข้าไปแล้วนะจ๊ะ
เออแล้วก็เรื่อง เงินเข้าออกแค่นี้น่ะ
อ๋อเป็นการใช้ใช้งานทั่วไป
อันนี้เรา
ดูกล้องซิเปิดกล้อง
ใช่แต่ไม่ได้เน้นเหมือนเด็กเด็ก
เราจะเราต้องตั้งค่า
อ่าเนี่ยเขาจะเน้นพวกฟังก์ชันอะไร
โดยไม่ใช้อุปกรณ์อื่นไปก่อนเนาะ
แต่อย่างหนูอ่ะหนูใช้ทำงานแหละหนูก็ไม่ได้เน้น
อ่าจะแชร์ไหม
ต้องต้องเชื่อม
อะไรเยอะ
Wi-Fi ปะคะ
ต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะ
อันไหนคะ
เดี๋ยวใส่ Wi-Fi
ๆใช้งาน
ได้ เดี๋ยวให้พี่เขาจัดการให้ก่อนนะจ๊ะ เธอถ่ายยาวเลยเหรอ
ใช่ อย่าเดี๋ยวมันคาข้างหลังอ่ะ
อ๋อสายมันเหมือนสายเหมือนมันมันยาวๆเลย
จีใส่ Wi-Fi ให้หน่อย
เออ ลองดึงออกมาสิ
ทำไมสายมันดูยาวจังคะ
เดี๋ยวบอก
สายมันยาวกว่า
หรือเท่ากัน
ปกติเหรอคะหรือเท่ากัน
อ่าเท่าเดิมจ้ะเท่าเดิมเท่าเดิม
อ๋อเหรอ
แค่มันเป็นสายถัก
อืม ทำไมมันดูยาวจังเลย มันก็สายถักตั้งแต่สิบห้าแล้ว
มีอะไรมั่งก็มีแค่นี้
ไม่แค่นี้แหละ
ใช่
หูฟังไม่มี
ไม่มี
หูฟังไม่มีคุณแม่หูฟังอ่าเครสหัวชาร์จไม่มีแล้ว
ไม่มี ตลกอะ ไหนอ่านไปดูไหนอ่านไปหน้าดูหน้าคนนั้นดิ
มันไม่ได้เหมือนของม้าที่มันแถมทุกอย่าง
มันไม่ได้เหมือนของม้าที่
ของม้าซื้อ
ม้าเปิด
Android ได้ทั้งหูฟังได้ทั้งที่ชาร์จแถมรถอะไรอีกก็ไม่รู้
แล้วได้มาเป็นกล่องเลยเนาะ
ได้ล่มเริ่ม
เออ
ได้มาเป็นกล่องเลยเนาะ
เยอะเลยอ่ะได้อะไรวะหลายอย่างอยู่เนาะแต่จำไม่ได้แล้ว
อืม ไปไปบอกสตีฟจ็อบส์อืม
เดี๋ยวใช้เวลาในการ
แต่ถ้าเกิดเป็น
เปิดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเครื่อง
เป็น iOS อะครับด้วยความที่เขาไม่ได้แถมอะไรโปรเจกต์เลยอะเรา
โอเคเดี๋ยวเช็คเครื่องก่อนนะครับ
หนึ่งอยู่ในโปร
เอ้ยได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ iPhone 17 Pro Max เอ้า เปิดแฟลชทำไม
เปิดเปิดซะด้วย
เปิดแฟลชทำไม แล้วก็ไปซื้อเคสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เคสวิงวิงสวยไหม น่าจะต้องใส่อีกนานเลยเพราะว่าไม้ห่อเครื่องด้วย เพราะว่ามันถอดไม่ได้ถ้าถอดปุ๊บที่ห่อเครื่องก็จะหลุดไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอ้ยซื้อเคสให้
ซื้อแค่เคสซื้อเคส ซื้อ
ซื้อ
ค่ะ
เคส
เค้กก็อย่าเข้าใจผิด
ซื้อเคสให้ค่ะ
ซื้อเคสอย่างเดียว
แต่โทรศัพท์ซื้อเองค่ะ
อย่าเอามาใกล้สิครับ
อ๋อเอาโอเค
เดินตามมาไหมอ่า
นี่
ไป
โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
ไปละ
ขอไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ หาเงินให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็ช่วย support มายปนปันวาดด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย